ก็ขอบ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะวันนี้พบกับผมนะ Big Boss เอ็กซ์ ดี นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Free Fire นะครับแบกน้องนะครับ เป็น อี พี ที่สองนะที่น้องผมมัน ลืมรหัส password นะ ก็ คือไม่รู้ตอนนี้น้องผมเป็นยังไงบ้างนะ คือแม่งเล่นเกมอยู่ เองนะครับ ถ้าอยากเห็นหน้าผมฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนนะครับ กดกดยังกดยังกดแล้วใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ก็จะหน้าอย่างนี้แหละ นี่คือหน้าผม คือเพื่อนแม่งไม่เชื่อไว้ว่าผมผมอะทำคลิป YouTube เว้ย คือมันก็มีคนเชื่ออยู่อะเออนะครับเดี๋ยวขอปิดกล้องไว้นะครับ ปิดกล้องก่อน ที่ผมไม่อยากเปิดกล้องนานก็คือเพราะว่า เวลาผมเล่นเกมนะครับมันจะบังแผนที่ แผนที่เวลาผมเล่นเกมนะ ผมก็จะไม่รอน้องผมเลยนะผมจะเล่นก่อนเลยนะ ผมจะผมจะดันตัวเองให้ถึงแรงอะไรดีอ่ะอืม เป็นแรงพัดก็แล้วกันนะครับอืมนะครับ ก็น่าจะถึงนะแรงพัดนะ ไม่รู้ดิ ก็ผมถ่ายนะว่าถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขอโทษด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแชร์ให้เพื่อนและกดกระดิ่ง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 ด้วยนะครับ ผมจะไม่ซื้อปืนนะขี้เกียจซื้อปืนนะครับเพราะว่า แบบ เออเดี๋ยวค่อยไปเก็บศพเอานะ ค่อยไปเก็บศพเอาแล้วกัน นะครับก็ ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขอโทษด้วยนะ
แล้วก็จะทำหน่อย
นะครับก็ผมเมื่อกี้เมื่อกี้น้องแบบมาขอโทรศัพท์นะครับก็ผมยังไม่ให้น้องเล่นนะ เพราะว่า ผมถ่ายคลิปอยู่นะ เพราะว่าจะลากเข้าหัว ลากเข้าหัวไม่ได้ นะครับ ก็ ดีแล้วผมไม่ตายนะก็น่าจะใช้ เอ เค แล้วกัน เอ้า skin ผมหายไปไหน What the skin ผมหายไปไหนอ่ะ เฮ้ยผมจำได้ว่าผมมี skin นี่ เออสัตว์เลี้ยงผมก็หายไปแล้วเหรอ เฮ้ยผมมี skin นะ เอ เค อ่ะ เอ เค ผมใช้ skin มันฮาลาวีไม่ใช่หรอวะ What the heck อุ้ยชี้แตก ขอโทษนะถ้าผมกากเกินไปเลยไงนะ เพราะผมแบบเป็น มือสมัครเล่นนะ เดียวนะครับก็ กดไลค์ให้หน่อย เพราะเสียงดังไป นี่ เพื่อนผมแม่งรุมกระหน่ำยิงอย่างบ้าคลั่งเลยอะ อ่ามา ใช้ปืนอันนี้ก็เอาก็ได้มา คือผมใช้ลอล่ามาเล่นนะแบบเพราะมันยิงนิ่งดีอะ คือบวกกับสกาขาวผมด้วยนะ ก็น่าจะยิงนิ่งขึ้นไปอะ ผมจะอ้อมไปด้านนี้นะเพื่อเพื่อรักษารักษารักษาชีวิตนะ โอ้ยอย่าลืมกดแชร์กดกดไลค์กดแชร์กดซับด้วยเด้อ เพื่อนแตก เพื่อนแตก เพื่อนลุกขึ้นไปแล้ว เพื่อนแตกไปหนึ่ง มีความรู้สึกว่าผมต้องขึ้นไปตรงนี้ว่ะ ตรงนี้เพื่อรักษารักษาเจอแล้วว่ะ เจอแล้ว บอกอย่างหนึ่งว่าผมไม่ได้โปนะ คือมันยิงไกลได้นะปืนเนี้ยไม่ได้โป อืมสกาเอาสกาไม่มี skin อีกแล้ว What the heck เฮ้ยผมจำได้ว่าผมมีสกาขาวนะ เดี๋ยวเล่นด่านนี้จบเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ คือ what the heck คือผมมี skin นะ เฮ้ย What the fuck อยากลากขึ้นหัวไอ้เบิ้งดูอ่ะ อุ๊ยอุ๊ย อะไรอะไรอะไร อีกสิบสี่นัดน่าจะแตก อุ๊ยเออแตก เฉย เฮ้ยเพื่อนมาช่วยว่ะเพื่อนดีจัง โอ้ขอบคุณมากเลยครับ เฮีย ไม่เป็นไรนะก็จบไลฟ์ก็เพื่อนถือว่าดีนะ ก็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  ก็ดีนะครับ ก็ดีนะครับอืมนะรายงานพวกเทียมแม่งเลย ปล่อยกูตายยัดแม่ <laughs> ใช้เคลลี่ด้วยมึงเห็น ชนะเว้ย <coughs> โอ้ย เจ็บจมูก <coughs> คือไอ้เหี้ยที่แบกคนเดียวอะ โอ้ย มาซิเวอร์ เอาบอลสองดีกว่าลืม เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูนับ skin ปืนนะ หรือผมยังไม่ได้สวมใส่วะ เอ๊ะไม่แน่ใจ เอาเฉยนะ นะครับก็ไม่รู้น้องผมเล่นเสร็จยังนะ เดี๋ยวขอไปเล่นแป๊บนึงนะ แป๊บนึง เออเผื่อใครไม่รู้นะครับว่า ไอ้บัตรเคเนี่ยเอาไปทำอะไรได้นะก็ คือตอนแรกผมก็ไม่รู้แหละ เอาไปตรงไปตรงที่แลก item แล้วก็ไปที่แคนนะ เนี่ยมันจะแลกได้อันเนี้ย จะแลกได้สูงสุดคือห้าอันนะสองอันนี้นะ ต้องเลเวลสองถึงสามขึ้นไปนะ หรือสองหรือสามก็ได้นะ ก็ถ้าเป็น บัตรสุ่มตู้ skin ปืนสีม่วงนะ ใช้เลเวลสามเอ้ยเลเวลสองนะแต่ถ้าอยากได้เป็นบัตร เอ่อ Diamond Royale นะใช้เป็น เลเวลสามเลเวลสามนะครับก็ น้องผมมา เดี๋ยวผมจะเล่นอีกสักเกมแล้วกัน ฆ่าประมาณสิบตัวนะ แล้วก็จะเลิกเลย ไม่ใช่เลิกแบบทำคลิปยูทูบนะ เลิกเลิกเล่นแล้วก็ปิดคลิปนะครับ ก็ขอตัวไปตัดคลิปเก่าๆก่อนนะ นะ ก็ เชโด ทีนี้ ยี่สิบตัวดีกว่า ผมไม่ได้โหดนะหรือไงนะ ผมแค่ อยากฆ่าคนเล่นๆเฉยๆ <laughs> อยากแบบมามาลองลอล่าไง ว่ามันโหดสักขนาดไหน คือเสียงแม่งอยู่ข้างนอกมันโคตรดังเลยนะครับ อย่าลืมกักตัวกันด้วยนะ กักตัวสิบสี่วันแล้วมาดูช่องผมนะ กดไลค์กดแชร์กดซับด้วย นี่เห็นไหม โหดู skin ผมดี โอ้โห เหนื่อยอะเมื่อกี้ คือผมเป็นคนภาคอีสานนะครับ ก็ปิดเทอมก็ไม่อยู่ภาคอีสานนะ ก็จะเป็นมีเด็กๆเยอะนิดนึงนะ บวกระยะนะอันเนี้ย เดี๋ยวโดนเฉย อันนี้เป็นโหมดที่ผมชอบที่สุดแล้วนะ แต่ทุกคนก็น่าจะชอบเหมือนกันนั่นแหละ ปิ้ว ไม่แตก ไปไป เดี๋ยวไปฆ่าคนเล่นๆกัน อ้าว ผมลืมใส่ แตกนะ เออเอ้ยแสบแสบ แสบแผลนะ คือผมเป็นแผลนะ ที่ลมนะ นี่ก็เป็นแผล อ่ะ เออคือฆ่าไปหนึ่งแล้วนะครับ ฆ่าไปหนึ่งแล้วนะ คือผม แอบเหรอ แอบเหรอ แอบก็โดนนะทำไมอะ แอบเหรอ แอบเหรอ สาม สี่ตัวนะ ตุ้ม ไม่ตายนะ คือผมตายก่อนนะ โอเค ตุ้ม ห้า หก อ้าว ยังไม่หกเลยว่ะ หกแล้ว ยี่สิบตัวให้ได้ challenge วันนี้ challenge ของผมเอง นะ เออ หกแล้วนะ ต่อไปก็น่าจะเจ็ด อุ้ย ลูกสองลูกสองสองอะไร โอ้อ้าว ตายหมู่ปะวะ เอ้ยยังเจ็ดตัวเหมือนเดิมนะ เอาลั่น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 นะลั่น เก้าตัวแล้วนะ ผมจะใช้ตะกาบ้างนะครับสกาเขา ไม่ดีดนะ อ้าว ไม่ได้ฆ่าเชยเอ้ยสิบสิบผมเป็นคนฆ่านะโทษโทษโทษ บังกี้ดีรูฝี ผมไม่ใช่ผู้หญิงครับสิบเอ็ดนะ บอกก่อนว่าผมไม่ใช่ผู้หญิง สิบสอง สิบสองมาตะบักเรือ โอ้ สิบสาม สี่ สิบแปด สิบห้า สิบสิบอ้าวเฮ้ยแตกนะ สิบห้าให้ได้ สิบห้าให้ได้สิบ ห้าให้ได้ สิบห้านะอืมสุดยอดเวลาสองถุง เออเออเจ็บเจ็บจะเออ สิบหกนะครับ นะครับเมื่อกี้นะครับผมก็คัดไว้แป๊บหนึ่งนะ
เราอยากเล่นเราอยากเล่นโบอะไร
ก็ยังสิบห้าเหมือนเดิมนะครับสิบห้าเหมือนเดิมนะครับ สิบห้าเหมือนเดิมนะครับคือน้องแม่งกวนนะเอ้ย
อยากเล่นโมช่วยบอช่วยยังไง
สิบห้านะครับโอ้โห ไม่มีคนเลย
อยากเล่นโมช่วยบอ
เกมอย่าเว้าอย่าพูด เดี๋ยวพี่ทำให้ สิบหก
ตอน
สิบหก นะสิบหกแล้วนะครับ สิบเจ็ดแตกคู่สิบเจ็ดนะ สิบแปดอะเออผม
นายทำให้หน่อย
สิบแปดนะครับ
ทำให้หน่อย
เออแป๊บหนึ่ง
เอาก็ดูเขาไปก่อน
นะครับอีกสองตัวนะครับอีกสองตัวนะครับแตกหนึ่งครับอีกหนึ่งตัวหนึ่งตัวคือผมโอเคนะครับ ก็คลิปนี้น่าจะจบเพียงเท่านี้ครับ ขอจบด้วยฉากนี้เลย นะโอเคนะครับแตกแล้ว ก็คลิปนี้น่าจะจบเพียงเท่านี้ครับ Goodbye see you again later motherfucker นะ